ครับงามๆสวัสดีคลิปที่2กับคุณหนูบ้านขอนแก่นครับหลังจากคลิปแรกผมพาพี่น้องบอกไปนะครับเบิ้งบอดอกบอดี้ไปที่เรียบร้อยบัดนี้ผมจะพามาเบิ้งห้องเครื่องพาเบิ้งภายในเครื่องนะครับเป็นจังไดงามมอนะครับพี่น้องนี่ครับเครื่องดีแน่นๆนิ่งๆ นะครับน้ำบ่ดันควันบ่ไหล นี่ บ่มีไอบ่มี พ่นแน่นอนนะครับ รับประกันกันเลยนะครับกับเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีดีเซลนะครับอินเตอร์คูลเลอร์4สูบนะครับพี่น้องครับ อยู่ที่163 แรงม้านะครับกับเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีแรงเหลือๆกันเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะครับพี่น้องแล้วก็มีเกียร์ four wheel ขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวพาไปทดลองขับกันครับนะ ขออนุญาตนะครับปิดฝากระโปรงจังหน่อยครับ นะครับมาทดลองขับกันนะครับ จอกระจกนะครับขึ้นลงครบนะครับก็จะเป็นหน้าหลังซ้ายขวานะครับมาพร้อมกับเครื่องเล่นนะครับวิทยุนะครับAndroid นะครับทัชสกรีน Android มาพร้อมเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะครับเป็น2เกียร์นะครับเลขไม่บ่หน่อยบ่หลาย 246,000 กิโล นะครับกับรถปี 2007 นะครับเหลือ บ่หลายครับนี่ครับใส่งานบ่หลายเลย นะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับมาพร้อมกับแอร์ออโต้นะครับเนาะสู้อากาศได้ในเมืองไทยสบายๆนะครับเอาหลังจากคลิปแรกผมพาพี่น้องปกไปเบิ้งแล้วนะครับบันนี้กับสิพา ทดลองขับกันนะครับขับดี บอกเลยขับดีขี่ง่ายครับนี่ครับ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างแน่น นะครับน้ำบ่ดันควันบ่ไหลนะครับพี่น้องเอกสารครบพร้อมโอนภาษี68นะครับพร้อมใส่การใช้งานนะครับพร้อมลุยทุกเส้นทางนะครับยกให้เขาคันนี้กับ Toyota Fortuner รถ PPV นะครับ SUV นะครับคันใหญ่คันโตเกียรติที่นั่งนะครับได้นั่งได้จริงนะครับทางไกลสบายๆนะครับพี่น้องนะที่สำคัญประหยัดน้ำมันนะครับพี่น้องประหยัดน้ำมันกับเทคโนโลยี D4D นะครับD4D Intercooler นะ163แรงม้าขี่ยาวๆกันไปนะครับพี่น้องครับนี่ครับภายในสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับขี่ดีครับ ขี่ดีขี่ง่ายนะครับขับดีนะครับ เลี้ยวบ่มีดังครับช่วงล่างแน่นตึบเลยครับพี่น้องครับซ้ายสุดบ่ดังขวาสุดบ่ดังครับ ช่วงล่างตึบหนึบเลยคันนี้ หาอยู่บ่ผิดหวังกันละกันเด้อนะครับมาเอาครับ มาเอามาจับจองกันนะครับ กับ Toyota Fortuner นะครับที่สุดของ รถนะครับ SUV นะครับ ความปลอดภัยยกให้เขาอันดับหนึ่งนะครับหรือว่าจะเป็นอาหลอกอะไรว่าจะเป็นศูนย์บริการนะครับทั่วประเทศไทยนะครับ กับรถปี 2007 นะครับ ครับดีบอกเลยผู้ใดได้ไปคุ้มนะครับ ครับดีขี่ดีอัตราการเร่งดีครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ นี่ครับมาผู้เดียวกะ จังน้อยครับพี่น้อง มาคนเดียวก็นิดนึง ตัวนี้เป็นรถปี2007เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อ 3,000 ซีซี เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างแน่นครับ พี่น้องปองไปหาอยู่บ่ผิดหวังกันละกันนะครับ มาเอาไปนะครับไปใส่การใช้งาน มาจับจองเป็นเจ้าของกันนะครับพี่น้อง มีเวลามีโอกาสครับรถจอดอยู่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ขอบคุณอะไรกันละกันที่เกียรติติดตามรับชมขอบคุณที่เสียสละเวลามีค่าของท่านนะครับรับชมคลิปดีๆที่ทำทางทีมงานของเราคุณหนูบ้านขอนแก่นครับ ส่งตรงนะครับให้ท่านนะครับผ่านทางมือถือหรือว่าผ่านทาง อะไรก็แล้วแต่นะครับออกทางตู้เย็นออกทางเตารีดพัดลมอะไรก็แล้วแต่คอยทุกท่านนะครับพี่น้องเนาะนะครับ อย่าสิลืมนะครับพี่น้องครับสนใจครับอยากจะได้รถบ้านคุณภาพดีราคาบ่แพงเกี่ยวที่ถึงกันเด้อกับคุณหนูรถบ้านขอนแก่นครับนำเสนอนะครับรถดีๆมีคุณภาพราคาบ่แพงราคาถึกๆนะครับให้กับพี่กับน้องได้รับชมกันหมุนเวียนกันไปแบบนี้นะครับมากกว่า 30-40 คันนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณหลายๆกันละกันครับขอให้ทุกท่านมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยสู้ขู่สุคนพ่อไม่คลิปหน้ามื้อนี้ไปแล้วสวัสดีครับ